สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงรายเดือนของชาวราศีธนูของเดือนมีนาคมนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินความรัก แล้วก็เรื่องของสุขภาพ เรื่องแรกเรามาดูเรื่องของการเงินก่อนเลย การเงินในเดือนมีนาคมนี้ชาวธนูไม่ได้มีอะไรหวือหวาหรือโดดเด่นมากมายนะคะ ก็ยังพอมีกินมีใช้ แต่ว่าเงินที่ได้มานะคะ ก็จะมาจากการที่เราออกไปแสวงหาหรือการที่เราไปหาเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าการเงินของเราเองคือเราจะต้องไปขวนขวายหามาเองนะคะ ถึงจะได้นะคะอาจจะต้องออกไปเดินทางหรือต้องมีทำงาน 2-3 อย่างในเวลาเดียวกันนะคะ เรื่องของการงานการเงินนะคะ แล้วก็อาจจะมีเตือนนิดนึงในเรื่องของเราอาจจะต้องไปพัวพันกับพวกของที่อาจจะโดนโกง หรืออาจจะเป็นธุรกิจสีเทานะคะ ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ต้องจะทำอะไรต้องตัดสินใจอะไรก็ต้องดูข้อมูลค้นขวายหาข้อมูลให้มากๆนะคะ ก่อนตัดสินใจ เพราะว่าถ้าตัดสินใจพลาดเมื่อไหร่ก็คือเราก็ได้มีสิทธิ์ไปจะต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อกฎหมายอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ในด้านการเงินของคุณจริงๆเนี่ยคุณก็อยากจะเป็นคนมีเงินใช่ไหมคะ ก็อันนี้น่าจะเป็นของทุกคนนะคะ ที่อยากจะมีเงินหรือ อยากจะใช้ชีวิตที่มันหรูหราดีขึ้น แต่สำหรับของชาวราศีธนูนะคะ เดือนมีนาคมการเงินเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการโดนโกงหรือการ เรื่องการโดนโกงหรือการถูกแทงข้างหลังได้นะคะ เรื่องการเงินมาเรื่องของการงานนะคะ การงานเราตัวเราเองเนี่ยอาจจะต้องมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง เพราะว่าถูกกดดันในคนรอบข้างของเราเองที่เป็นผู้หญิงที่มีอำนาจนะคะ กดดันให้คุณต้องตัดสินใจให้คุณต้องทำให้คุณต้องวางแผน ซึ่งตัวเราเองก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ คือเป็นคนถือดาบสองดาบเนาะแล้วก็ปิดตาอย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้จะไปในทิศทางไหนนะคะ แต่สิ่งที่สามารถช่วยคุณได้ในเรื่องของการงานก็คือ คุณอาจจะต้อง ไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม เพื่อที่จะใช้ในการพัฒนาการทำงานของคุณนะคะ สำหรับเรื่องของการงาน แต่ก็ อาจจะมีการถูกเพื่อนร่วมงานแทงข้างหลังหรืออะไรที่ไม่มีความยุติธรรมที่เกิดขึ้นในที่ทำงานนะคะ ยังไงก็ต้องระมัดระวังในช่วงของเดือนมีนาคมสำหรับชาวราศีธนูนะคะ มาดูเรื่องของความรักไพ่ที่ออกมานะคะของความรักก็คือไพ่ The Lover สำหรับคนที่มีความรัก ที่เป็นคู่กันอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องคุยกันแล้วก็เปิดเผยซึ่งกันและกันคุยกันในทุกเรื่องว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ก็อย่ามีอะไรที่มันแอบแฝงซ่อนเร้นนะคะ ซึ่งจะทำให้เกิดรอยร้าวระหว่างสองคนได้ แต่สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะคะ เรื่องของความรักนะคะ ก็ระมัดระวังอาจจะโดน อาจจะโดนหลอกได้นะคะเพราะว่าหนึ่งก็คือคนที่มาจีบเราหรือคุยกับเราก็อาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะทำให้ผิดศีลผิดธรรมด้วยนะคะก็ให้ระมัดระวังกันนิดนึงเรื่องความรักสำหรับของเรื่องสุขภาพนะคะเรื่องของสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงสำหรับชาวราศีธนู ถ้าจะเป็นห่วงก็ดูจากไพ่ที่ออกมาก็จะเป็นในส่วนของการอาการปวดหลังออฟฟิศซินโดรมเพราะตัวคุณเองเนี่ยจะต้องทำงานหนักต้องออกเดินทางจะมีการเดินทางตลอดเวลาแล้วก็จะต้องไปพบปะ ผู้คนนะคะก็ต้องใช้เรื่องของข้อมูลอะไรเยอะแยะมากมายคุณอาจจะต้องมานั่งอ่านอะไรเยอะแยะเพื่อเตรียมการที่จะไปพบผู้คนสุขภาพร่างกายก็จะมาในรูปแบบของการปวดต้นคอออฟฟิศซินโดรมอันนี้คือในส่วนของ ชาวราศีธนูเดือนมีนาคมค่ะ